Zombie Apocalypse.
เอาละครับก็ต้องขอกล่าวสวัสดีเพื่อนๆพี่น้องชาวเกมซัมเมอร์ทุกคนด้วยนะครับผมกับผมนาย Pop Xman ตอนนี้ผมก็อยู่ในเกม Jurassic World The Game วู้ฮู้ก็กลับเข้ามากันแล้วนะครับในค่ำคืนสุดท้ายของลีก SONORASAURUS นะครับผม <laughs> มันเป็นคืนที่จะตัดสินแล้วนะครับว่าใครจะได้โซโนราหรือไม่ได้โซโนรานะครับ <laughs> อันตัวพี่นั้นเดี๋ยวก็เดี๋ยวเข้าไปดูกันนะครับผม <laughs> ตอนนี้ก็เหลือเวลาอีกสิบสี่นาทีนะครับอ่ามาเข้าไปดูกันเลยดีกว่านะครับ เออ <laughs> พี่ก็อยู่อันดับที่แปดสิบเก้า rank Dominator วู้ฮู้มีแต้มอยู่ หนึ่งพันเก้าร้อย กับอีกยี่สิบสี่นะครับอันดับหนึ่งดูอันดับหนึ่งดิฮะ สี่พันกับหกสิบห้า บ้าจะจัดนะครับ <laughs> ดูอันดับไว้ดิอ่าเฮ้ย หนึ่งพันแปดร้อยสิบหก มันไล่เข้ามาแล้วว่าอันตรายจะจัดนะเนี่ย <laughs> แต่ยังไงผมว่าได้แล้วแหละเพราะว่าเหลือแค่สิบนาทีนะครับเออการจะตีสามยกแล้วมาถึงผมนี่มันคงเป็นเรื่องยากอ่ะสามยกหรือสี่ยกด้วยซ้ำนะครับ <laughs> ปะหนีกันอีกดีฟ่าไหนๆก็ไหนๆเอาความชัวร์เป็นที่ตั้งนะครับ <laughs> ฉันจะไม่ผิดพลาดใดๆทั้งนั้น อ่าเอา พืชไปตัวหนึ่งแล้วก็เอาตัวนี้ไปตัวหนึ่งนะครับแล้วก็เอาทีเล็กไปตัวหนึ่งอ่าไม่ได้ไม่ได้ต้องสลับอย่างนี้นะครับ <laughs> อาชัมโอเค ไปลุย บือบากากือ โซโนล่าต้องเป็นของฉันแน่ๆ <laughs> การประกาศชัยชนะจะต้องเริ่มต้นขึ้นณบัดนี้อสุนดานเฮ้ยตายห่าแล้วไง <laughs> จะเริ่มต้นได้ไหมหรือว่าจะแพ้สั่งลามีสิทธิ์นะเนี่ย <laughs> เอามามาดวลกันซะหน่อยอ้าวซึมโถ่เอ้ยมีพันเก้าเองพลังโจมตีพันหกน้อยน้อยนิดโถ่เอ้ยไม่แพ้ง่ายๆ <laughs> ใครมาเจอผมตอนนี้ถือว่าสวยสุดๆนะครับสำหรับคนที่กำลังไต่ลีกอยู่นะครับเอ้ยเจ็บปวดขึ้นมาทันทีโดนอย่างนี้เข้าไปป้องกันสองไว้ก่อนยังไงผมก็อยู่นะครับโอเค <laughs> ยังไงฉันไม่แพ้แกง่ายๆหรอก ไอ้ทีเร็ก <laughs> ทีเล็กบานแฉ่งไม่ผมยังไม่เคยเห็นท่าไม่ตายมันเลยนะไม่รู้มันจะบานแฉ่งหรือเปล่าเอออยากเห็นเหมือนกันนะครับ <laughs> แต่ไม่ใช่ตอนนี้วงเล็บเลยไม่ใช่ตอนนี้อย่างแน่นอนแล้วก็ไม่คิดจะลองด้วยนะครับมา <laughs> ผมมันจะต้องตายในอีกไม่ช้านี่แหละฉันสัญญา ฉันจะไม่ให้แกรอดกลับไปมันนะไม่ใช่เราเออเราไม่รอดกลับไป <laughs> โอเค โอ้โหอย่างนี้ก็ต้องโจมตีสุดแม็กเลยดิ ตายห่าแล้วโจมตีหนึ่งโจมตีสองโจมตีสามโจมตีสี่โอ้ย ตัวนี้มีพันหนึ่งนะครับ เมื่อมีพันหนึ่งผมก็จะป้องกันหนึ่งสองนะครับแล้วเหลือไว้หนึ่งโอเค <laughs> ตายซะอย่าอยู่เลยนี่นะเรียบร้อยเพราะกินพืชตัวนั้นทำอะไรเราไม่ได้นะครับ <laughs> บีร้อยเก้าสิบห้าเองทำอะไรฉันไม่ได้หรอกโมลอต <laughs> แกมันตัวเล็กจิ๋ว แกต้องเปลี่ยนตัวอย่างแน่นอน เปลี่ยนตัวไหมโมลอดเปลี่ยนตัวนะครับโอเคโอ้โหมีพันหนึ่งเลยอะโลแนก อันตรายจัดจัดโอ้โหไม่ทำอะไรเลยอะ ว้า เดี๋ยวผมขอดูหน่อยมีสามร้อยเก้าสิบนะครับโอ้ยโอ้ยเหมือนจะเจ็บบาดเจ็บอยู่เหมือนกันผมจะทำอย่างนี้นะครับ <laughs> พอล้มได้แน่ๆอยู่แล้วไม่ก็เหลือหนึ่งอ่ะป้องกันไว้ก็ได้อ่ะ คุณเนอะมันก็มีหกแล้วสินะ ทีนี้โอ้ยมีห้าเองโอ้โหป้องกันก็อยู่นะเนี่ยป้องกันแล้วสวดให้ดับไปเลยนะครับ แต่ว่าไม่เอาดีฝ่าชอบความตื่นเต้นเร้าใจนะครับ <laughs> มาใส่เข้ามาเลยโลแนก คิดนานจัดจัด อันตรายสุดๆ เอ้าไม่กล้าโจมอ่ะ ใจมันไม่ได้อ่ะโอ้โหอย่างนี้สแต็กเราก็ท่วมท้น มา <laughs> ท่วมแล้วท่วมอีกอ่ะมันมีแปดแล้วทีนี้โอ้โหมีเจ็ดเองว่ะนึกว่ามีแปดโอ้มันคิดแล้วคิดอีกอ่ะ ว่าจะทำไงดีวะถึงจะล้มเราได้นะ <laughs> เออไม่ต้องคิดมากก็ได้ใส่เข้ามาเลย โอ้โห มันตัวมันเล็กกว่าเราไงมันกลัวทีเล็กด้วยอ่ะเรื่องของเรื่อง <laughs> เฮ้ยโจมตีหกหกตายเออ มันเหลือไว้หนึ่งด้วยอ่ะโอ้ยน่าเกลียดจะจัดอ่ะ <laughs> แต่ก็โอเคสบายบื้ออยู่แล้วนะครับอ่าโจมตีหนึ่งโจมตีสองแล้วก็โจมตีสามนะครับตัวนี้ป้องกันหน่อยไหมป้องกันหนึ่งป้องกันสองก็ได้อ่ะเอาไว้ใช้ไม้ตายซะหน่อย <laughs> ตายซะอย่าอยู่เลยเอ้ยนี่นะเก็บไว้ตัวล่างด้วยอ่ะ อันตรายเลยเนี่ยอุ้ย หกร้อยนะ โอ้ยผมมีสิทธิ์แพ้นะเนี่ยชิบหายแล้ว <laughs> เฮ้ยผมแพ้ปะเนี่ย ไม่ได้คิดอะตายแล้ว มีสิทธิ์แพ้เลย <laughs> แพ้ก็ไม่เป็นไรหรอกอ้าว เฮ้ยไม่โจมตีผมอะ อุ้ยผมรอดตายแบบไฟผิดไปเลยนะเนี่ย โอ้ย แต่ว่ามัน มันมีห้านะเมื่อมันมีห้าผมจะป้องกัน อ่าป้องกันหกแล้วกัน <laughs> แล้วเก็บไว้หนึ่งอะ เอาเซ <laughs> มาวัดใจกันเอาเซมันมีเจ็ดผมมีหกอะเอาเซมา มาเหมือนแย่มันเล่นยังไงทุกคน <laughs> มา มาดวลกันซะหน่อย เฮ้ยโจมตีเจ็ดเลยอ่ะเฮ้ยอุตส่าห์กะว่าให้เหลือแปดเลยนะเนี่ยโอ้โห ทำได้แค่นี้เองใช่ไหม <laughs> รอดตายไม่ได้อย่างปาฏิหาริย์นะครับเอาตายซะอย่าอยู่เลยแหม่ก็จะใช้ไม่ตายสวยๆซะหน่อยเลยไม่ได้ใช้นี่นะเรียบร้อย <laughs> ชนะอยู่ดี <laughs> โอ้โหได้สามสิบสองเจ๋วแจ่มสุดๆขึ้นไปอีกนะครับโอ้โห เอ้สุดยอด เปิดได้โซโนล่าสักตัวนะ <laughs> มันจะเจ๋วแจ่มขนาดนั้นเอ้ย ไม่ได้นะครับได้หมื่นหก <laughs> เออผมเปิดได้การ์ดอัลฟาด้วยนะครับเออการ์ดที่เป็นรูปอะไรปลาฉลามอะเชื่อไหมโชคร้ายสุดๆเลยผมไม่ได้แบงค์เลยผมได้ ดี เอ็น เอ อย่างเดียวเลย <laughs> เออเรียกว่าอะไรก็ไม่รู้นะครับอ่ะ มา ถึงคราวที่พระเอกเราต้องออกโรงแล้วนะครับพระเอกอยู่ไหน แกเท่านั้นที่เป็นบอสใหญ่ของเกมนี้ ยกเว้นนะเพราะโดโดยังไม่เข้านะครับ <laughs> ถ้าโดโดเข้าโดโดสามตัวนะครับธาตุพืชนะอ่ะลุย <laughs> ดูซิว่าผมจะชนะไหมนะครับอืม เหลือแปดนาทีแล้วนะครับผมก็คงพอดีแมตช์นี้พอดีนะครับดูซิว่าจะตึงไหม เฮ้ยก็ได้ตัวอยู่นะ แข็งแกร่งมากเลยฝั่งนู้น แต่มันไม่มีน้ำนะครับ <laughs> เมื่อมันไม่มีน้ำอะไรก็ง่ายขึ้นนะครับอ่า ป้องกันหนึ่งไว้ก่อนไม่งั้นเราตายนะครับโดนโจมตีตายอย่างแน่นอน โอ้โหพลังโจมตีเยอะมากเลยอ่ะ เราก็ไม่มีเนื้อมีดิ <laughs> คอมปี้ไงคือเนื้อโอเคนั่นทำอะไรฉันไม่ได้ง่ายๆหรอก <laughs> กะไม่เปลี่ยนตัวเลยเหรอไม่ธรรมดานะเนี่ย อืม <laughs> แกจะเป็นไดโนเสาร์ก็ไม่เป็นไดโนเสาร์จะเป็นปลาก็ไม่ใช่ปลา เดี๋ยวมาดวลกันมาเลย <laughs> ตัวเล็กมาก็ไม่กลัวหรอกฉันว่ายน้ำเก่งมาเยอะเออเนี่ย เก็บ stack รัวๆโอ้โหผมตายแน่โอ้โหชิบหายแล้ว <laughs> ไม่น่ารอดพูดเลย <laughs> โอ้โหแล้วพืชผมก็แพ้ทางมันด้วย ตายแล้วมันมีสี่แล้วนะครับ ไหนดูสิอุ้ยเราเหลือสี่ร้อยเองอะต้องโจมตีเยอะเลยในเนี้ยพอจะล้มได้นะครับโอเค <laughs> เหมือนจะกลัวนิดๆแล้วนะเนี่ย โจมตีสี่ผมไปแล้วนะเออเรียบร้อยโอ้โหหนึ่งหมื่นเลยเหรอพลังโจมตีเยอะแยะเกินไปแล้วอะ บ้าจะจัดเลยเนี่ยอ่าผมก็จะโจมตีหนึ่งโจมตีสองโจมตีสามเฮ้ยพอแล้ว ตัวนี้มีอยู่เจ็ดร้อย ต้องป้องกันไหมไม่ต้อง ป้องกันไม่อยู่ในสารระบบตายซะจะอยู่เลยนี่นะเรียบร้อยไปหนึ่ง <laughs> โอ้ยสามพันสามเลยเนี่ยแล้วคอมปีนี่ถ้าไม่ตายไม่น่าถึงสามพันสาม <laughs> ก็ไม่แน่นะใส่แปดอ่ะเออเอาเซ ผมว่ามันไม่โจมตีไอ้คนเนี้ยมันระวังตัวสุดๆเลยนะครับ เฮ้ยมีสิทธิ์ไม่แน่มันอาจจะหน้ามืดนั่นไงโจมตีสองนะผมไม่ตาย <laughs> ได้ส่วนถ้างั้นน่ะ โอ้ยอะไรจะดีเท่านี้ไม่มีอ่ะอ่าโจมตีหนึ่งโจมตีสองโจมตีสามสี่ห้าไปเลยนะครับแล้วก็เหลือคอมปี้ใช่ไหมตายอีกต่างหาก <laughs> โอ้ยอะไรจะดีปานนี้ไม่มีอ่ะนี่นะเรียบร้อย บอสใหญ่ยังไม่ทันได้ออกเลยจะตายห่ากันหมดซะแล้ว <laughs> มา อุ้ยมีห้าเลยนะชิบหายแล้วเราตายชัวร์นะครับ มันจะกล้าโจมตีห้าไหมถ้าไม่กล้าโจมตีห้าผมประเด็จศึกเลยนะผมจะบอกให้ <laughs> มา โจมเอาโจมตีสี่ผมก็ตายอยู่ดีอะโอเคแล้วมันเลื่อนหนึ่งไว้ทำไมวะ <laughs> อุ้ยมันมันคงคำนวณแล้วว่าคอมปี้ไม่น่าโจมตีถึง สามพันสี่ร้อย นะครับอ่าแล้วมันเหลือหนึ่งไว้ป้องกันหนึ่งด้วยอะช่างมันจะเท่าไหร่ฉันก็ไม่สนตายซะเถอะอย่าอยู่เลยเงียบนี่นะตบก็ให้ตบอืมมันเคี้ยวสุดๆตายสามพันเจ็ด <laughs> อะไรก็กันไม่อยู่อะโอเคเรียบร้อยวู้ฮู้ชนะไปแล้ว <laughs> เอ้าไปอีกแล้วนะครับใครก็กันพี่คอมปี้ไม่ได้อันตรายสุดๆเลยนะครับโอเคขึ้นไปอีกนะครับแปดสิบเอ็ดดูอันดับสุดท้ายดิเฮ้ยเขาก็ไล่มาเหมือนกันนะ หนึ่งพันแปดร้อยสิบเก้า แล้วนะครับแต่ว่า <laughs> ฉันนอนมาอย่างแน่นอนอะไรจะสบายขนาดนี้ไม่แม่อะ <laughs> เออซึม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 อุ้ยส่งท้าย ขอพันดีเนได้ไหม <laughs> โอ้ยเฮ้ยอาจจะได้แบงค์เขียวข้างในก็ได้สักห้าสิบ ไม่มีอ่ะ <laughs> ได้ห้าร้อยได้เงินได้อาหารแล้วก็บานแฉ่งมาอีกหนึ่งตัวนะครับ บานแฉ่งนี่ผมมีเยอะจนไม่รู้จะเยอะยังไง <laughs> ไม่เป็นไรเดี๋ยวเอาผสมกับ อ่าทีเล็กเจนสองมาเฮ้ยไม่ได้ดิมันต้องเอาตัวเจนสองกับเจนสองผสมกันมานะ แล้วบานแฉ่งมันผสมกับใครวะเดี๋ยวเดี๋ยวผมหาก่อนหาต้นตอบานแฉ่งก่อนเออมันผสมกับใครวะอันนี้อยู่นี่นะครับอ่า มีตัวสี่เบอร์เลเวลสี่สิบไหม โอ้นี่ไง ผสมก็เล็บยาวนี่ไง โอ้แต่เรายังไม่มีสักตัวเลยอ่ะผมเคยต่อสู้แล้วก็พ่ายแพ้ในลีกไปนะครับเล็บยาวโอ้โห ตอนนั้นก็เสียใจอยู่เหมือนกัน <laughs> แต่ว่าเพิ่งเล่นทีแรกๆไงเออ เลเวลเรายังสู้เขาไม่ได้ไงเรื่องของเรื่องเฮ้ยเล็บยาว เฮ้ยไม่ใช่นะผมว่าผมชนะนะแล้วผมก็ได้เล็บยาวมาตัวหนึ่งนะครับชนะดิชนะดิเออเราได้เล็บยาวมาตัวหนึ่งแต่ว่าเลเวลเราไม่ถึงหกสิบมันเลยไม่ปลดล็อกไง เออเล็บยาวอยู่ไหนเดี๋ยวขอผมหาก่อนนะครับอ่าผมหาแล้วนะครับก็เจอแต่เล็บยาวธรรมดานะครับผมเล็บยาววิบวับไม่มีนะ <laughs> เออก็เราพ่ายแพ้ไปยังไงแล้วเราก็เลยไม่ได้ปะโถเอ้ยทำเป็นจำไม่ได้ไปได้มันจำไม่ได้จริงๆ <laughs> อ่ะก็เวลาก็เหลือน้อยแล้วนะครับอ่าก็ขอแสดงความดีใจด้วยนะถ้าใครได้นะครับส่วนใครที่ไม่ได้ก็อ่าเสียใจด้วยนะครับ <laughs> ผมไม่รู้จะพูดยังไงก็ต้องบอกเสียใจด้วยนะครับอ่าแต่ไม่เป็นไรนะครับลีกหน้าก็ยังมีอยู่นะอ่ายังเหลือเวลาอีกต้องสามนาทีงั้นผมขอตัดเลยแล้วกันมันจะได้เร็วขึ้นนะครับอ่าอ่าผมก็กลับมาแล้วนะครับเหลืออีกหนึ่งนาทีครึ่งฝ่าๆนะครับไม่ถึงแล้ว <laughs> เหลือยี่สิบห้าแล้วอ่าก็ขอพูดอีกทีนะครับสำหรับอ่าลีก SONORASAURUS นะครับถ้าใครแบบว่าเอออยู่ rank เพชรแล้วก็ได้ก็แสดงความดีใจด้วยนะครับยินดีด้วยนะครับส่วนใครที่ไม่ได้ก็ไม่ต้องเสียใจนะครับเพราะว่าก็จะมีลีกใหม่เปิดขึ้นมาเรื่อยๆนะครับพยายามเล่นไปนะเพราะว่าตัวพี่เองตั้งแต่เล่นทีแรกก็ไม่ได้หรอกครับก็ลีกนี้ก็ลีกที่แล้วก็เห็นอยู่พี่ก็ไม่ได้นะครับนี่ก็เป็นลีกประกาศชัยชนะนะครับแต่ที่สุดพี่ก็ได้แล้วนะครับโซโนล่านะครับ <laughs> ว่าได้อยู่แล้วแหละเพราะว่าเวลาเหลือน้อยแล้วนะครับเหลือแค่ห้าสิบกว่าวินาทีนะครับอ่าแล้วก็ พรุ่งนี้ก็ยังมีแพ็คอยู่เพียบเลยนะครับโอ้ปลดล็อกอ่าสไปโนซอรัสแล้วก็ปลดล็อกอ่าแกลิมิมัสนะครับโอเค อ่ากลับเข้าไปอีกทีนะครับใกล้เต็มแก่แล้วนะครับอ่าดูซิว่าผมจะได้จริงๆจังๆกับเขาหรือเปล่า <laughs> ได้อยู่แล้วแหละอ่าสิ่งที่เราจะได้นะครับเราก็จะได้ อุ้ยได้แบงค์ห้าร้อยแบงค์เดียวเองอ่ะอู้แต่อัตรา drop ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะอ่าผมก็สรุปเลยนะครับลีกนี้พี่ก็เสียไปประมาณเจ็ดร้อยกว่าแบงค์นะครับ <laughs> ไม่เยอะมากนะครับสำหรับทุกลีกนะปกติแล้วลีกลีกหนึ่งนี้พี่เสียนี่เป็นพันฝ่าพันฝ่านะอ่ะ ก็ใกล้แล้วนะครับห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ศูนย์ ได้แล้ว ถ้า <laughs> ออกไปนี่ก็จะได้แล้วนะครับ อ้าว SONORASAURUS วู้ฮู้ได้แล้วเฟ้ยปัด สองพันห้าร้อย ห้าร้อยแล้วก็สองแสนซัม SONORASAURUS วู้ฮู้มันไม่ขึ้นมา new นะเพราะผมมีอยู่แล้วตัวหนึ่งนะครับแต่ทีนี้จะมีทั้งฝูงแล้วว้าว โอเค พันสามนะผมมีสองหมื่นแล้วอะแล้วก็ปลดล็อกโซโนรายักษ์ใหญ่ใจดี วู้ฮู้ อาซัมนะ <laughs> ก็ฟัก ก็ฟักไม่ได้หรอกเพราะว่าเต็ม <laughs> เต็มเอียดเอียดเต็มจัดๆนะครับอ่ะไปดูค่า stat มันก่อนดีกว่าเอ๊ดูซิว่ามันแข็งแกร่งแค่ไหนอยากจะรู้เหมือนกัน อุ้ยมันอยู่ตัวที่เท่านี้เลยอ่ะอุ้ยมีเลือด สามพันห้าร้อย กับ แปดสิบห้า นะพลังโจมตีหกร้อยสามแจ๋วแจ่มสุดๆเลยฮะไม่ธรรมดาเลยนะเนี่ยโอเค ขอเก็บหน่อยก็แล้วกัน <laughs> อ่ะก็ขอพูดอีกสักครั้งหนึ่งนะว่าเออ อ่าถ้าใครได้ก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับพูดเป็นครั้งที่สามแล้ว <laughs> ก็ดีใจด้วยจริงๆนะครับตัวพี่เองก็ยังดีใจเลยฮะแล้วก็หวังว่าทุกคนก็คงดีใจเหมือนกันส่วนใครไม่ได้ก็ไม่ต้องน้อยใจไปนะครับพี่ก็ไม่ได้เติมเหมือนกันนะครับเล่นมาเรื่อยๆนะครับสังเกตได้จาก อี พี แรกมาเลยนะครับ <laughs> จน อี พี จะห้าร้อยแล้วคิดดูโอ้โหมันจะได้ขนาดนี้นะครับก็ยังเก่งสู้เขาไม่ได้นะพวกเขาก็ยังเก่งกันฝ่านะอ่ะไม่เป็นไรนะครับพอดีฝ่านะวันนี้เอาแค่นี้กันแล้วกัน <laughs> ถือว่าได้การ์ดไปนอนเชยชมแล้วนะครับอ่า อ่ะถ้าใครมีอะไรก็ฝากคอมเมนต์ข้างล่างด้วยนะครับได้หรือไม่ได้นะครับดีใจเสียใจยังไงก็ บอกบอกเล่าสู่กันฟังได้นะครับอ่าพี่ไม่ขิงใครอย่างแน่นอนนะครับแต่ว่าก็ขิงพี่ก็ได้นะ <laughs> พี่ไม่ว่าหรอกจริงๆมีข้อมูลอะไรก็บอกได้นะครับบางทีพี่ก็ไม่รู้นะครับก็อยากได้ข้อมูลเยอะๆเหมือนกันจะได้บอกต่อๆกันนะครับอ่าถือว่าเป็นชุมชน Jurassic World ด้วยกันนะครับ <laughs> อ่ะพอดีฝ่านะฝากกดแชร์กดไลค์กด subscribe ด้วยเพื่อเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันนะและอย่าลืมอย่าพลาดเลยนะฝากกดกระดิ่งกันด้วยนะทุกคนนะส่วนตอนนี้ผมนาย Pop Xman ก็คงต้องขอลาไปก่อนนะครับ See you again ทุกคนแฟนดายังเล่นอยู่ <laughs> ไปแล้วเฟ้ย